4 วิธีย้อนวัยมีงานวิจัยได้ผลจริงนะครับ งานวิจัยอันที่ 1 คือดื่มน้ำวันละ 3 ลิตร จะช่วยให้ริ้วรอยเล็กๆ ใต้ตาหางตาหน้าผากเนี่ยลดลงได้ ดังนั้นถ้าเราดื่มน้ำวันละ 3 ลิตร เราก็จะสามารถช่วยชะลอความแก่ได้ ข้อที่ 2 คือการเปิดแอร์ต่ำกว่า 22 องศาเซลเซียส ช่วยให้หลับลึกหลับนาน ส่งผลทำให้ร่างกายสามารถซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วแก่ช้าลง งานวิจัยที่ 3 คืองานวิจัยเกี่ยวกับแสง UV เขาบอกว่า UVA จะทำลายคอลลาเจน UVB ทำให้หน้าแก่เป็นฝ้ากระผิวหมองคล้ำดังนั้น ถ้าเกิดจะเลือกกันแดดนะครับ ให้เลือกกันแดดที่สามารถป้องกัน UVA และ UVB ได้ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยไม่ถูกทำร้ายคอลลาเจนและโอกาสเป็นฝ้ากระน้อยลง ข้อที่4นะครับ อาหารเสริมต่างๆเนี่ยต้องเลือกนิดนึง อาหารเสริมมีหลายตัวมากเลย แต่โดยส่วนตัวผมเลือกเป็น astaxanthin กับ Q10 Q10 ช่วยทำให้เซลล์เนี่ยมีพลังงานมากขึ้น astaxanthin มีค่าสารต่อต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีที่คนทั่วไปทานอยู่ถึง 6,000 เท่า ดังนั้นผมเลยทาน astaxanthin บวก Q10 นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ pre-order ได้เลย astaxanthin บวก Q10 เนี่ย1แถม 1 เฉพาะคนที่พิมพ์ CF ใต้คลิปนี้เท่านั้น